อย่าว่าสิว่าสั่นให้กันเด้ออายป้าอยากได้เงิน donate ไงกันเลยต้องทำกันเลยต้องโยกโยกโยกให้คนมันโดโดโนจัดมาจากเนตเนตเนตให้ป้ามวนนำกันเลยต้องเอาเอาเอาต้องให้มันเข้าเข้าเข้าเดียวป้าลุงเจ้าเจ้าเจ้า donate มานำมวนกันแค่คุณ donate ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องป้าแพทและตอนนี้ป้าแพทอยู่กับเกม LOK League of King King of Glory เค โอ จี อาร์ โอ วี จริงก็ได้ แล้วแต่ใครจะเรียก และนะคะคลิปนี้คุณอยู่กับ สิบ Kill the Series กับตัวกิลเดอร์ กิลเดอร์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  มาดูกันสิว่ากิลเดอร์นี่ลง rank ด้วยนะ กิลเดอร์ลง rank จะโหดหรือเปล่า สิบ kill หรือเปล่า มาดู step ของป้าเลยจ้า มาดูกันเลยจ้า กิลเดอร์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 ลูกโตโตตา เอาไม่ใช่ กิลเดอร์ไม่ลูกโตรสหวาน ลุงกิลเดอร์นะคะป้าแพ้ขอเรียกลุงเจียวดอแล้วกันเพราะว่าป้าชอบเรียกว่าลุงเจียวดอเพราะมันชื่อว่ากิลดอใช่ไหมมีคนบอกกิลดอกิลเดอร์อะไรโอ้เจียวดอเลยจ้าลุงเจียวจ้าลุงเจียวลุงเจียวดอนะคะ เป็นสายนักเวทสายนักฆ่าเป็นเวทหนักๆเวทลังอลังการเลยเป็นนักเวทสาย fighter เป็นนักเวทสายแทงมันเป็นได้หมดเลยอะค่ะ คือมันดีอะค่ะ คือตอนนี้เอา ตีดิเพื่อน นี่เราจะมาช่วยให้มันตี creep เร็วขึ้นเอา สโลว์ด้วยไม่ตีอีกอะไรวะ น่าเห็นไหมน่าเห็นไหมน่ะอีตัวกาลีฝั่งตรงข้ามมันจะมาเอาแล้วนะมันจะมากวนแล้วอ่ะบับบูอ่ะ ปวดเก่งเหรอกาลีเออนี่เราก็จะนี่จะยิงให้เธอฟาร์มได้เร็วๆไงเรา โลกจิตกลัวแต่เราจะมาลงมาลาดปัญญาอ่อน ไม่เคยเล่นเรื่องไงไม่เคยอุ้ยอุ้ยกาลีกาลีกระพือเดซิโกเดซิโกอ้าวกาลีอ๋อกาลีห้าวห้าวห้าวเหรอจ๊ะห้าวกับเพื่อนพี่เหรอห้าวกับเพื่อนห้าวกับเพื่อนพี่มันเร็วไปอ้าวไม่โดนห้าวกับเพื่อนมันเร็วไปแล้วเราอ่ะอ่ะจะได้สับสับขาหลอกไม่เป็นไรห้าวกับเพื่อนพี่มันเร็วไปร้อยปีอะไรจะว้าหรอมีวิงป้ามีว้าป้ามีวิงมีว้าป้าอ้าวบ้าไปได้เพราะมึงติดใบของอีตัวนักฆ่าเคียวอยู่ไงเลยลัน คือก็ทีมป้าเก่งแบบเข้ามายังไม่ถึงนาทีก็แบบได้ฆ่าตัวแรกแล้วคืออลังการอุ้ยช่วยเหลือเพื่อนก่อนช่วยเหลือเพื่อนก่อนจะดันเลนดันป้อมดันป้อมเก็บอ้าวตายหนึ่งตายหนึ่งอะไรโอเมก้าโอเมก้ารู้สึกว่าเพิ่งเล่นไปรู้สึกว่ารู้สึกว่าเพิ่งเล่นไปตีมันตายตีมันตายตีมันตายโอเมก้าตีมันตายมันตายแล้วมันตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะไปไหน ตามหลักนะคะ ทุกคนคะศัตรูเลือดน้อยแบบนี้มันจะไปไหนได้นอกจากแอบอยู่ที่พุ่มไม้ตรงนี้แอบอยู่ที่พุ่มไม้จริงๆแอบอยู่จริงๆด้วยว่ะ ไม่เข้าใจกับชีวิตนะคะ ว่าเล่นเกมนี้ทีไรมีแต่คนแบบอ๋อเก่งไฟเก่งเนี่ยป้าต้องสอนแบบนี้ป้าจะไม่เข้าไปใกล้นะคะป้าเป็นนักเวทป้าจะไม่เข้าไปใกล้นะคะ ป้าจะแบบ stun ไกลๆ stun อ้าว ป้าจะแบบอยู่ stun ไกลๆแบบ คอยแบบห่วงๆดูห่วงๆอย่างห่างๆห่างๆแบบห่วงๆค่ะเออ อะไรวะพูดอะไรเนี่ย ดูแบบห่างๆอย่างห่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเออป้าจะไม่เข้าไป fight นะเพราะป้าจะแบบนี่นี่เห็นไหมแบบจะ support เดี๋ยวอะไรอะไรกาลีอะไรกาลีอะไรกาลีกาลีอะไรคะ เพื่อนเขาตีกันมึงทำอะไรอยู่ฮัลโหล มึงจะมาดันเลนกูเหรอเพื่อนถอยดีเนี่ยเพื่อนก็ถอยอุ้ยยนโหดอุ้ยอ้าวตายหมด นักกระทูตัวผู้มันก็น่ารำคาญนะเพื่อนตบมันสิไปตบมันเลยเพื่อนไปตบมันไปเลยมอทอสใช่ไหมมอทอสตบมันตบมันเรา stun แล้วตบมันสิตบมันสิตบมันสิตบอ้าว อะไรวะอะไรวะ อะไรอะไรวะ บิ๊กไซมาจากไหนนะโอ้โหอียอนมันยิงบิ๊กไซบาว่ะ เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งแปดแปดอะไรหนึ่งแปดแปดอะไรวะยะหลั่นโอ้โหทีมอเยอะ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  กาลีก็กด ulti มาอ้าวอ้าวโดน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 ตูโดนตูโดนตูโดนโดนโดนฉันหล่อโดนฉันหล่อมามาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหล่อรอ skill ก่อนเราต้องใจนิ่งๆยิงอัดเข้าไปให้มันโดนเลยพุ่งเข้าไป stun stun อ้าวไม่โดนไม่โดนใครเปี้ยงหลับไปหนึ่งโอเคค่าได้หนึ่งค่าได้อ้าวตายตายไม่เป็นไรค่าได้หนึ่งค่าได้หนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าไงว่าไงคะโอ้โหยอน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 โหดมากยอนโหดมากยอนยอนโหดโหดมากเลยยอน ไม่เป็นไรทีมเรายังมีนี่นักเคียวเคียวความเคียวความมืดเคียวความมืดตบเคียวความมืดตบตบเคียวความมืดเคียวความมืดเคียวเคียวอ้าว เคียวความมืดตาย โทษทีมเราคือแบบเมื่อกี้มึงตายทั้งทีมแล้วมึงยังไม่มึงยังไม่จำเลยเหรอมึงยังเอาอีกเหรอเพื่อนเมื่อกี้ตายทั้งทีมนะเพื่อนฮัลโหลเอาอีกแล้วเหรอไฟอีกแล้วเหรอไฟอีกแล้วเหรอไฟแล้วเราก็จะมีหน้าที่แค่ช่วยเพื่อนเอาลัดลัดช็อตลัดช็อตลัดช็อตมีหน้าที่ได้แค่ลัดเท่านั้นแหละค่ะสิบ Kill เดอะซีรีส์นี่คือจะเปลี่ยนชื่อว่าสิบล้าน the series แล้วอ่ะเข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละโอ้โหบอกเลยนะคะว่าไอ้ตัวนั้นยังไม่กล้าเข้าเลยเซฟิตอะเซฟิตไม่กล้าเข้าเมื่อกี้กลัวป้าแพทกลัวป้าแพทไงล่ะกลัวป้าแพทไงเราดันศัตรูเก่งดันศัตรูเก่งดันเลนกดเลนค่ะว่ายังไงว่ายังไง ยอนนี่แบบ สุดอะ มี skin เทพแล้วยังเล่นเทพอยู่เนาะยอนนะเนาะ ว่าไงยอนยอนอู้อะไรเซฟิสเซฟิสจะเข้าเซฟิสจะเข้าอุ้ยนักธนูอยู่ในนักในนักธนูอยู่ในป่ายิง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 นั่นแหละจบจบนักธนูอยู่ในป่าใจเย็นๆเพื่อนมันชอบไฟกันจังเลยเดี๋ยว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 จะไปช่วยทางไหนดีเนี่ยไปช่วยข้างบนดีกว่าข้างล่างไม่เป็นไรมันหนีได้ข้างบนนี่สิข้างบนนี่สิมันมียอนมันมีตัวเลือดน้อยเดี๋ยวต้องมาต้องมา support มันต้องมา support มันต้องมา support ฟับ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 ไข่เขานี่ยิงอัดไปอัดไปเบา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 ใจเย็นใจเย็นอ่ะสวยเพื่อนสวยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะเห็นไหมบอกเลยว่าตัวล่างมันรอดได้โห เอาว่ะเพื่อนเราเสียอะไรอะไรอะไรจะเอาเราเหรอจะเอาเราเหรอนี่ในป้อมนี่ในหน้าป้อมในหน้าป้อมในหน้าป้อมเราเลยนะ stun ไปสิว่าไงเข้ามาดิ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 เก่งจริงเข้ามาในป้อมเก่งจริงเข้า เอาไม่โอ้โหไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลยเพื่อนอุ้ยนักนักข้ามมาคาถาเขาไม่ใช่นักค่ายเคียวความตายเคียวความตายไปแล้วเคียวความมืดเคียวความตายเคียวความตายโอ้โห นักธนูสอยเอาสอยเอายังไงยิงยอนยิงได้ไหมยิงได้ไหมโอ้ยทำไมมันไม่ทันเลยอัดเข้าไปในป้อมอัดเข้าไปในป้อม คือเล่น คือเล่นยังไงแบบโอ้โหมุมกล้องหมุนตามไม่ทันเลยอะ ทุกสงครามต้องมีคนตายทุกสงครามต้องมีคนตายหนึ่งในนั้นต้องไม่ใช่ป้าแพทนี่เข้าไปว่าตบยิงเปี้ยงเรียบร้อยหูรัดช็อตหวานๆว่ายังไงสีไพเซฟิสเซฟิสสีไพเซฟิส stun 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 ตายตายตายอู้อะไรไม่กลัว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 โอ้ไม่กลัวไม่กลัวหนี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 ทำไมเอาเอานี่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 จะจะหนีป้าแพทเหรอจ้าไม่รอดค่ะ เอส เพื่อนเราก็ไฟกันเก่ง เอาเอาว่าไงศัตรูทำไมชอบดันเลนเราจังแบบว่าไม่ไม่ขัดหลาดหรอทีมเรานี่ชนะแน่ๆไหมคะคนดูดิไม่มีไม่มีไม่โอ้ last shot last shot last shot อู้ last shot กับช่วยเหลือคือตัวแบบลุงเจียวนี่คือโหดมากนะคุณแบบอะไรอะไรอะไรอ้าวอ้าวอ้าวตาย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 คือเกลียดมันที่แบบมันมีมันเพิ่มโล่เลือดเทียมได้ทุกทุก skill อ่ะใช้ skill ปุ๊บก็ได้โล่เลือดเทียมปั๊บเลยอ่ะ จัดอัดเข้าไปเพื่อนอัดเข้าไปใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนยังไงเราก็ชนะกดค่อยๆกดเลนไปเห็นไหมมังกรตะเลนเราก็มีลังมังกรตะเลนเราก็มี ใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าวยิงอะไรอะยอน ยอนยิงผิดทางเหรอลูก ว่าไงคะว่าอ้าว อ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นในคอคออ้าวไม่มี เอาเอา โถเมื่อกี้เดินเข้าป่าว่าจะหาคลิปป่ามาแบบดูดเลือดกินเลือดเพิ่มเลือดตัวเองสักหน่อยไม่มีเพื่อนต้องถอยนะเพื่อนตอนนี้คือแบบเพื่อนไม่มีป้าแพทนี่ไม่ได้ได้นะเพื่อนไม่มีป้าแพทไม่ได้นะ เพื่อนไม่มีป้าแพทไม่ได้นะเพื่อนต้องมีป้าแพทนะเพื่อนต้องมีป้าแพทต้องมีป้าแพทไม่ไม่ไม่มีป้าแพทป้าแพทไม่เข้าป้าแพทไม่เข้าเพื่อนต้องมีป้าแพทนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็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 นเข้าไปค่อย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 ตอดไปสิค่อยๆตอดไปข้ามมาสิเพื่อนข้ามมาสิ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 ไม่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 กูกูไม่ได้ หิวเหรอหิวหิวหิวเหรอยิงเอามัน นักกะโหลตัวผู้ได้อดเก่งเอาฆ่าได้ไหม คมแก้วความตายเคี้ยวเอาเอาสตันโอเคเคี้ยวเองความตายฆ่านักธนูได้ถ้าฆ่าได้แบบนี้เพื่อนเอ็นเลยปะล่าเอ็นเลยปะล่าศัตรูเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเนี่ยเอ็นเลยปะล่ามันกลัวป้าอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งเข้าไปขอตีป้อมนี่ก่อนขอตีป้อมนี่ก่อนเดี๋ยวยิงยิงยิงก่อน ปั๊วยิงเข้าไปก่อนยิงเข้าไปก่อน damage เราไม่ได้ธรรมดา พุ่งเข้าไปเพื่อนยิงฟรียิงแบบนี้นี่โอ้โหพันหนึ่งเลยอะ passive เราแรงมาก passive ลุงเจี๊ยบคือสุดนะจ๊ะออกของเวทหนักๆเลยจ้าเอ็นไหมจ้าเพื่อนเอ็นไหมจ้าไม่เอ็นก็กลับนะจ๊ะ เอ็นก็กลับกลับบ้ากลับบออะไรแล้วนี่โอ้ยโอ้ยอย่าทำเขาเลยอย่าทำเขาเลย ว่างๆเราก็มาตีมังกรเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนมันมันเหนือคนมันเหม็น damage เหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ ไม่อย่าพูดเลยสกอร์ทีมเรามันห่างชั้นกับศัตรูมากเลยนี่ขนาดลง rank นะเนี่ยถึงป้าแพทจะอยู่แค่ rank Plat นะคะยังไม่ถึง Diamond แต่ว่า คือคน rank Plat มันก็ต้องมีโหดๆกันบ้างใช่ไหมถึงจะดู rank Plat ใช่ปะล่ะใช่แล้วป้าป้าจะเก็บมันสิอ้าว วืดอีกวืดอีกไม่ไม่ไม่เพื่อนใจเย็นใจเย็นแล้วทำไมอีตัว support นี่มันมาขี่คอป้าวะเนี่ยหนักตูดหนักคอเอาช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยลัดจะสิช่วยลัดจะสิคะแปด kill แล้วช่วยลัดจะสิคะช่วยเก้าเก้า kill กูเก้า kill แล้วเก้า kill แล้วเก้า kill แล้วลัดลัดเก่งหูลัดถึงเก้า kill โหดจริงๆเลยโหดจริงๆว่าไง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 อาจจะเอาเหรอนะธนูตัวผู้จะเอาจะเอาเหรออู้เราเห็นเราเลงจังเลยอะสงสารศัตรูมากเลยที่แบบมีป้าแพทอยู่ฝั่งตรงข้ามคือแบบเราจะ end ได้แล้วเพื่อนว่ายังไงคะอุ้ยเก็บของของมาแล้วของมาแล้ว damage แล้วโอ้ยสิบสิบ kill สิบ kill สำเร็จโอ้ my god เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปสิบ kill the series ของป้าแพทกับตัวกิลเดอร์ลุงเจียวดอของเรานะโหดมากสิบ kill เป็นตัวสุดท้ายพอดีเลยอลังการสุดเลยจ้าชอบคลิปนี้หรือเปล่านะคะถ้าใครชอบเพื่อนๆชอบกดไลค์ให้ป้าด้วยถ้าชอบมากกดแชร์ถ้าชอบมาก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  ฝากกด subscribe กดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งด้วยไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะก็นั่นแหละจ้ะก็คนมันเก่งลงแรงก็ยังโหดนะจ๊ะสิบ kill the series ลุงเจียวดอจบไปแล้วนะจ๊ะถ้าใครอยากดูคลิปอะไรอยากดูตัวไหนเม้นลงไปอยากดูซีรีส์อะไรก็เม้นลงไปใต้คลิปนะคะคอมเมนต์นะจ๊ะป้าอ่านทุกคลิปทุกคอมเมนต์นะจ๊ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย